เธอเคยได้ยินไหมคะว่า CIA เคยส่งลูกโลกหิมะที่ซ่อนเครื่องดักฟัง ไปให้เจ้าหน้าที่โซเวียตเป็นของขวัญคริสต์มาส
เคยเห็นคนแชร์ครับ Snow Globe War ใช่ไหม แบบของขวัญใส ๆ สวย ๆ แต่จริง ๆ เป็นตัวสอดแนมสุดล้ำ
ถ้าเป็นหนังนะคะ ฉันยอม แต่ในชีวิตจริง เรื่องนี้แต่งล้วนๆเลยค่ะ
อ้าว เฮ้ย จริงเหรอครับ ฟังดูน่าเชื่อมากนะ แบบ CIA เอาไว้บนโต๊ะทำงาน ไม่มีใครสงสัยเลย
นั่นแหละค่ะ จุดที่ทำให้คนหลงเชื่อ แต่พอไปเปิดเอกสารลับที่ถูกเปิดเผยจริง ๆ คือไม่มีหลักฐานอะไรเลยว่าปฏิบัติการนี้เคยเกิดขึ้น ไม่ใช่แค่ไม่มีหลักฐานนิดเดียว คือศูนย์แบบศูนย์จริง ๆ ค่ะ
งั้นทั้งเรื่องคือข่าวลวง
ใช่ค่ะ เป็นการผสม สาม อย่างเข้าด้วยกัน หนึ่ง. ความหวาดระแวงยุคสงครามเย็น สอง. ฉากลูกโลกหิมะใน Citizen Kane ที่เป็นสัญลักษณ์ของความลับ และ สาม. เรื่องจริงที่โหดกว่ามาก ที่คนเอามาปนจนกลายเป็น Snow Globe War เวอร์ชั่นอินเทอร์เน็ตค่ะ
แล้วทำไม CIA ไม่ใช้ลูกโลกหิมะจริง ๆ ล่ะครับ ดูจะเนียนมากเลยนะ
เพราะฟิสิกส์ไม่อนุญาตค่ะ ลูกโลกหิมะมีน้ำเต็มไปหมด คลื่นวิทยุโดนน้ำเข้าไปคือสลายตัวทันที ส่งสัญญาณไม่ได้เลย แถมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ยุค หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ตัวใหญ่ ร้อน และเห็นทะลุแก้วด้วยนะคะ ถ้าจะใส่แบตยุคนั้น ขนาดต้องใหญ่เท่าลูกแตงโมถึงจะพอค่ะ
โอเค ไม่รอดจริง
นี่ยังไม่รวมเสียงที่ต้องผ่านน้ำปลัสแก้วก่อนถึงไมโครโฟนอีกนะคะ มันจะก้องเหมือนคุยในกะละมังเลยค่ะ
ๆ งั้น Snow Globe War ไม่มีอยู่จริง แล้วเรื่องที่ทำให้คนจำสลับคืออะไรครับ
เรื่องจริงคือของขวัญดักฟังที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์เลยค่ะ นั่นคือ The Great Seal Bug หรือที่เขาเรียกว่า The Thing
อันนี้ของจริง
จริงค่ะ เกิดขึ้นปี หนึ่งเก้าสี่ห้า เด็กนักเรียนโซเวียตมอบตราประทับรูปนกอินทรีแกะไม้ให้ทูตสหรัฐเป็นของขวัญ ทูตเอาไปแขวนในห้องทำงาน สวยงามมาก แต่เขาไม่รู้เลยว่าเจ้าตัวนี้คือเครื่องดักฟังระดับ masterpiece ค่ะ
เขาแขวนไว้นานแค่ไหนครับ
เจ็ด ปีเต็มค่ะ ตั้งแต่ หนึ่งเก้าสี่ห้า ถึง หนึ่งเก้าห้าสอง แบบไม่มีใครจับได้เลย เพราะมันเป็นอุปกรณ์passive ไม่มีแบต ไม่มีสายไฟ ทำงานเฉพาะเวลาที่สายลับโซเวียตนั่งในรถตู้ แล้วยิงคลื่นความถี่เฉพาะเข้าไปที่ตรา เสียงในห้องก็จะสะท้อนกลับไปที่รถแบบคมชัดมาก
โห แบบนี้เครื่องตรวจสัญญาณก็จับไม่เจอแน่
ใช่ค่ะ พอ CIA หรือ เอฟ บี ไอ จะตรวจโซเวียตก็แค่ปิดคลื่น อุปกรณ์ก็กลายเป็นชิ้นโลหะเงียบ ๆ เหมือนไม่มีอะไรเลย เรื่องนี้คือของจริง และเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้หลายคนเข้าใจผิดคิดว่า Snow Globe War มีอยู่จริง ทั้งที่จริง ๆ มันคือการจำสลับค่ะ
ๆ แล้วฝั่ง CIA ล่ะครับ เขามีอะไรล้ำๆไหม
มีค่ะ แต่ไม่ใช่แนวฟิสิกส์เนียน ๆ แบบโซเวียตนะคะ เป็นแนวชวนมึนมากกว่า ชื่อโครงการว่า Operation Acoustic Kitty
โอ้ใสๆน่ารัก แต่ผมเริ่มไม่ไว้ใจแล้วครับ
ระแวงไว้ผูกแล้วค่ะ CIA ในยุคนั้นคิดว่าไหนๆโซเวียตซ่อนบั๊กในของขวัญ เราก็ต้องหาวิธีใหม่ๆ ใช่ไหมคะ
อืม
เขาเลยจับแมวจริงๆ มาฝังไมโครโฟน ใส่เครื่องส่งสัญญาณ แล้วร้อยเสาอากาศไว้ตามหาง
เดี๋ยวนี่มันแมวหรือหุ่นยนต์ครับ
แมวค่ะ แต่เวอร์ชั่นไซบอร์กค่ะ CIA ทุ่มงบกว่า ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ เพื่อให้แมวเดินเข้าไปใกล้เป้าหมายแบบเนียนๆ ในสวนสาธารณะ แล้วถ่ายทอดเสียงกลับมา
แล้วมันได้ผลไหมครับ
ไม่ค่ะ เพราะแมวคือแมว <laughs> ทดสอบจริงครั้งแรก พอปล่อยแมว มันเดินออกไปหาอาหารแทน แล้วก็เดินลงถนน โครงการยุติทันทีค่ะ
อาอาความพยายามมนุษย์บางทีก็แพ้สัญชาตญาณแมว
ใช่ค่ะ CIA สรุปเองว่าแมวควบคุมไม่ได้ และปิดโครงการ จบแบบเศร้าๆ แต่นี่คือหนึ่งในโครงการลับที่แปลกที่สุดในสงครามเย็นจริงๆ
แล้วฟังทั้งหมดแล้วเข้าใจเลยครับ ว่าทำไม Snow Globe War ถึงเกิดเป็นตำนาน ทั้งที่มันไม่เคยเกิดจริง
ใช่ค่ะ มันเป็นการผสมเรื่องจริงอย่าง The Great Seal Bug กับจินตนาการและความหวาดระแวงยุคสงครามเย็น รวมกับภาพลูกโลกหิมะในวัฒนธรรมป๊อป จนกลายเป็นเรื่องแต่งที่หลายคนคิดว่ามันเกิดขึ้นจริง
แล้วบทเรียนสำคัญคือ ของที่ดูน่ารักไร้เดียงสา อาจซ่อนอะไรที่เราไม่รู้ แต่ในโลกความจริง บางเรื่องที่ฟังดูสมเหตุสมผล ก็อาจไม่มีตัวตนเลย
ถูกต้องค่ะ และในสงครามเย็นนี่แหละที่ทั้งสองฝ่ายทำทุกวิธีเพื่อชิงความได้เปรียบ บางทีสิ่งที่เกิดขึ้นกลับดูเหมือนนิยาย ส่วนสิ่งที่เป็นนิยายกลับดูเหมือนจริง ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกสนุกๆได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องราวที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปค่ะ